ทางบ่อยเป็นนกเหรอ
แอร์โฮสเตส
เห็นว่าเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อย
บินไปไหนบ่อยอ่ะ
ค่ะก็ไปเที่ยวค่ะพักผ่อนปกติค่ะมันมันมันเป็นช่วงเวลาที่ได้พอดีแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาทำงานแล้วค่ะ
พักใจด้วยเปล่าคะ
ส่วนมากไปกับใครคะ
เอาไปคนเดียวค่ะ
มี
เพราะว่าจริงๆเรามีเพื่อนอยู่เยอะหลายๆที่อะไรเงี้ยก็ไปคนเดียวมันคล่องตัวกว่าค่ะ
หลายคนบอกว่าไปพักใจด้วย
ไม่ได้พักใจค่ะจริงๆเป็น plan อยู่แล้วค่ะก็
อืม
ก็สนุกสนานใช้ชีวิตวัยรุ่นปกติค่ะ
ไปชาร์จพลัง
ใช่ค่ะ
นี่เพิ่งล่าสุดเพิ่งกลับมาจาก
ไปไปนิวยอร์กมาค่ะสามอาทิตย์ค่ะ
อืม ถือว่าไปนานมาก
คนเดียวไม่เหงาเหรอ
ไม่โมมีเพื่อนเรียนอยู่ที่นู่นเยอะด้วยค่ะก็เลยก็เลยแบบสนุกสนานเปลี่ยนกลุ่มไปทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถือว่าเป็นการตั้งใจที่แบบไป สาม อาทิตย์เลยใช่ไหมคะ?
โอ้ไม่ค่ะจริงๆมันเป็น plan ที่เราทำอยู่แล้วมันมันไม่ได้เกี่ยวกับการพักใจอะไรหรอกค่ะก็
อ่า
ที่จริง
ก็เที่ยวสนุกสนาน
เหมือนที่โมเคยบอกโมชอบท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือมีเวลาว่างก็ไป
ไปเยอะขนาดนี้ปีนี้กลับมาทำงานเต็มร้อยแล้วไหมคะไม่ไม่เที่ยวอีกแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อืม
จริงๆมันอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่คุณแม่คิดอะค่ะแต่ว่าเราเรา
อา
<laughs>
ก็เดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันค่ะ
อ่า
เรียกว่าช็อปกระจายเลยไหมคะ ไปทั้งที
ไม่เลยไม่ช้อปปิ้งเลยทริปนี้มีแต่ไปเที่ยวล้วนๆค่ะไปร้านกาแฟไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรา
เออ
หักห้ามใจได้เหรอ
ได้เพราะปกติจริงๆโมโมไม่ใช่คนที่ชอบซื้อของอะไรเยอะอยู่แล้วค่ะ
เรียกว่าไปเสพบรรยากาศ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะมันมันมีอะไรให้เที่ยวมากกว่าช้อปปิ้งอะค่ะที่นิวยอร์ก
อันนี้ก็มีตุ แบบเพื่อน ๆ ถ่ายรูปให้ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเพื่อนเพื่อนเป็นตากล้องอยู่ที่นู่นด้วยแล้วก็มีเพื่อนแบบที่บ้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีหลายกลุ่ม
เออ เออ ยังไม่มีหนุ่มคนสนิทถ่ายให้
โอ้ยไม่มี
ไปไปไปหลายๆที่เจอหนุ่มแบบแปลกๆตาถูกใจอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ถูกใจบ้างไหมคะ
ต่างชาติ อะไรอย่างงี้
<laughs>
ฝรั่งเหรอก็หล่อเยอะเนอะแต่ว่าก็ไม่ใช่สเปคอยู่ดี
อา <chuckles> เออ
อ่
ค่ะ
ยังไงไม่อยากเป็นคนไทยมากกว่า
า
จริงๆใครก็ได้ที่คุยคุยรู้เรื่องอะค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็ทำงานก่อนเนาะ
มีคนมาจีบบ้างไหมคะไป
คนคือคน
ไม่มีอะค่ะ
เดี๋ยว
จริงๆมันก็มีคนเข้ามาบ้างแต่ว่าเราก็ โมโมรู้สึกว่าเรายังสนุกกับชีวิตตอนนี้อยู่
เดี๋ยวไม่ได้อยู่สงกรานต์
เอาครับขอต้อนรับนะครับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับช่วงบ่ายนี้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับกับงาน Agodo The Real One นางงามรักหลวงช่วงบ่ายนี้จะมีศิลปินนะครับนักแสดงที่จะมาพบกับแขกผู้มี
จริงๆไม่มีไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยค่ะก็ก็มีความสุขในทุกๆวัน อยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ เราเพิ่งเพิ่งได้ใช้ชีวิตสนุกสนานขนาดนี้ด้วยแบบโมทำงาน
อ่ะถามเรื่องละครนิดนึงเห็น
เกียรติทุกท่านนะครับก็ ก็
ค่ะ
ว่าจูบจริงสนั่นจอ
ขอต้อนรับนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทุกสำนักเลยตอนนี้มากัน
ก็ทำงานอะเนาะผู้กำกับอยากได้แบบไหนเราก็เออแล้วแต่พี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่งานออกมาดีโมก็ยินดี
โอ้โหคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทั้งพี่ๆ
จูบกับเจเป็นไงบ้างคะในความในเรื่อง
ก็ปกติอะค่ะก็ทำงานปกติไม่ได้มีอะไรค่ะ
อาโดในวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับมาเรียนเชิญที่บริเวณการ
ไม่เขินไม่อะไรเหรอ
คือโมว่ามันชินไปแล้วอะค่ะด้วยด้วย
จัดงานได้เลยนะครับเพราะอีกไม่กี่นาทีข้าง
อืม
ความที่เราถ่ายเออละครด้วยซิทคอมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เลย
หน้านี้ เราก็จะ เริ่มงานกันแล้วด้วยนะครับกับ อาโกโด The Real One นะครับวันนี้
ชินแล้วก็ทำงานตามบทบาท
มีผมขอให้มันดูดื่มขนาดไหนเหรอ
ต้องบอกเลยนะครับ โอ้โหเมื่อเช้านี้สนุกสนานเฮฮา
ก็
บอกมานางนางนางมี guideline
ไปรอ ไป
ครับโตโยต้า
มา
ไปรอดูเองในละครดีกว่าค่ะ
ยาริสเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้อยู่งานแจกทองอีกหลาย
กี่ take คะ กี่ take
take take สอง
เส้นเลยทีเดียวนะครับฉะนั้น
take ค่ะเพราะพี่พี่ขมก็เกรงใจเหมือนกัน
ใครที่อยู่บริเวณงานนี้นะครับ
เกรงใจใคร